สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้สูตรปักหลักนะครับของหวยลาวพัฒนา สิบเก้า กุมภาพันธ์ ผลงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้สูตรที่เข้ามานะครับ มีปักหลักร้อยสี่ตัว ปักหลักหน่วยบนสี่ตัว แล้วก็ปักหลักสิบล่างนะครับสามตัวเข้ามาด้วยกันสามสูตร ก็มาเจาะกันใหม่นะครับในงวดนี้ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ เรื่องที่หลักร้อยนะครับสามตัวเป็นสูตรใหม่เข้ามาห้างวดนะครับจาก สถิติย้อนหลัง ปักหลักร้อยนะครับสามตัวเลขแปดเลขเก้าเลขห้า ปักหลักร้อยสี่ตัวนะครับ สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นอีกหกงวดรวมแล้วก็เจ็ดงวด งวดล่าสุดนะครับคำนวณมาหนึ่ง สอง สาม ห้า เข้าเลขสามนะครับหลักร้อย ปักหลักร้อยสี่ตัวนะครับงวดนี้ห้าหกเจ็ดเก้า สรุปนะครับหลักร้อยสามตัวแปดเก้าห้า สี่ตัวห้าหกเจ็ดเก้า สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัวเป็นสูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวด นำสองสูตรชนกันนะครับให้มันเหลือน้อยชุดลงนะครับ หรือจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้ ถ้าชนกันนะครับก็จะเหลือเลขห้านะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร แล้วก็เลขเก้าอีกหนึ่งตัวนะครับ สูตรต่อไปสิบบนสามตัว เข้ามาห้างวดนะครับสูตรนี้สิบบนจะเป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ ปักหลักสิบบนสามตัวนะครับในเลขเก้าเลขหนึ่งเลขแปด สิบบนสี่ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาหกงวดติด ปักหลักสิบบนนะครับสี่ตัว หกเจ็ดแปดเก้า สรุปนะครับสิบบนสามตัวเก้าหนึ่งหก หรือเก้าหนึ่งแปดนะครับสามตัว สี่ตัวหกเจ็ดแปดเก้า มีเลขแปดนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับ ตัวต่อมาก็คือเลขเก้านะครับ ต่อไปหน่วยบนสามตัวนะครับ ตัวนี้สูตรใหม่เข้ามาห้างวด ปักหลักหน่วยบนสามตัวสามเจ็ดศูนย์ หน่วยบนสี่ตัว เป็นสูตรเก่านะครับ เข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นอีกหกงวดรวมแล้วก็เจ็ดงวดนะครับ งวดล่าสุดคำนวณมาสี่หกเจ็ดศูนย์นะครับ หน่วยบนเข้าเลขศูนย์ ปักหลักหน่วยบนนะครับสี่ตัวงวดนี้ศูนย์ สอง สาม หก สรุปนะครับหน่วยบนสามตัวสามเจ็ดศูนย์ สี่ตัวศูนย์ สอง สาม หก สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัวสูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวด มีเลขศูนย์นะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวต่อมาก็เลขสาม ศูนย์กับสามนะครับ จับคู่กันนะครับสิบบนกับหน่วยบนก็จะได้สองตัวบนนะครับตรงๆด้วยกันสี่ชุด แปดศูนย์ แปดสาม เก้าศูนย์ แล้วก็เก้าสาม ต่อไปเป็นสิบล่างนะครับสามตัวเป็นสูตรเก่านะครับ ส่วนที่เข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ งวดล่าสุดคำนวณมาหกแปดเก้านะครับเข้าเลขเก้า ปักหลักสิบล่างสามตัวหนึ่งสามสี่ สิบล่างสี่ตัว เข้ามาหกงวดนะครับสูตรนี้ สอง สาม แปด หนึ่ง สรุปนะครับสิบล่างสามตัวหนึ่ง สาม สี่ สูตรเก่านะครับเข้ามาหนึ่งงวดสี่ตัวเป็นสูตรใหม่สอง สาม แปด หนึ่ง มีเลขหนึ่งนะครับตัวแรกนะครับเหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวต่อมาก็เลขสามนะครับหนึ่งกับสาม สิบล่างจับคู่กับหลักร้อยนะครับหลักร้อยหรือหน่วยล่างนะครับใช้ตัวเลขชุดเดียวกัน ก็จะได้สองตัวล่างคงด้วยกันนะครับสี่ชุด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้าแล้วก็สาม เก้า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับหวยลาวพัฒนา หวยลาวเรามีสองแนวทางด้วยกันนะครับเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ใครหาไม่เจอนะครับลองเลื่อนไปดูได้นะครับตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับ ทุกสูตรเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามกันเอาไว้ได้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านของเราไว้ด้วยนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้สองฮานอยนะครับพิเศษกับ ธรรมดานะครับหรือว่าปกติ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ